กินเวลาตอนที่แบบหมิวถ่ายละครอะไรเงี้ยก็เลยออกมาพูดวันนี้ดีกว่า
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่เราตกว่าเป็นมือที่สามอยากจะชี้แจงถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อ่ะ
หมิวยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าหมิวกับเป้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่2ปีที่แล้ว จนมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันมาตลอดคือเราชัดเจนในสถานะแล้วก็เจตนาของเรามากว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่หมิวให้สัมภาษณ์ไปเมื่อ2ปีที่แล้วกับตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะว่าตอนนี้คือเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นจริงๆ
กับภาพที่ออกมาแฉต่างๆนะคะ
ภาพที่ออกมาแฉคืออย่างประเด็นเรื่องในห้องเป้พูดไปแล้วแล้วกันนะคะหมิวอาจจะไม่พูดอีกแล้วเพราะว่ามันไม่รู้จะพูดทำไมอีกแล้วเพราะว่าทุกคนที่เคยไปที่บ้านหลังนั้นก็จะรู้ว่ามันเป็นสตูดิโอทำเพลง นะคะมันเป็นสตูดิโอทำเพลงแล้วก็ใครก็สามารถเข้าไปในนั้นได้คือเข้าไปแบบไปนั่งเล่นกินนอนทำเพลงทำงานหรือว่าคุยงานก็คือต้องไปที่บ้านหลังนั้นอยู่แล้วแล้วคือบ้านหลังนั้นไม่ได้มีห้องนั้นห้องเดียวมันมีตั้งหลายห้องซึ่งเป็นห้องทำเพลงเป็นห้อง mix เพลงถ้าเกิดใครเคยไปก็คือเขาก็จะรู้กันนะคะ
อืม
โดยส่วนตัวเรารู้จักกับแฟนเป้ไหมคะ
รู้สึก
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะ
แต่เคยเจอ
แต่เคยเจอกันไหม
เคยเจอไหม
กันไหม
ไม่เคยค่ะ
ระหว่างที่พี่เป้เขามีปัญหากับแฟนเขาไงคะเขามาปรึกษาอะไรกับเราบ้างคะหมิว
ก็เป้ก็พูดไปแล้วนะคะว่าเป้เขาก็มาคือเอาจริงๆแล้วคือถ้าพี่ๆนักข่าวรู้หมิวเป็นคนอย่างเงี้ยอยู่แล้วเข้าใจไหมคือไม่ได้เป็นผู้หญิงจ๋าแต่ว่าเราคือสามารถให้ทัศนคติได้ทั้งในส่วนของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาเพื่อนเรามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาเราตลอด เป้ก็เป็นเพื่อนหมิวคนนึงเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่หมิวเข้าใจว่าเขาคงอยากทำให้มันดีที่สุดเขาก็เลยมาถามว่าแบบเอ้ยเนี่ย สุดท้ายแล้วผู้หญิงเขาคิดยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยหมิวก็ให้ทัศนคติในส่วนที่เป็นของผู้หญิงไปแล้วก็ในส่วนที่เป็นของผู้ชายไปแค่นั้นเองค่ะ
อืม
ระหว่างเรากับคิงเราเคยเจอกันมาก่อนไหมคะหมิวคะ
ไม่เคยค่ะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่เรารู้จักเป้มา2 ปีแต่ไม่เคยเจอแฟนเขาเลย
ไม่เคยค่ะคือหมิวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหมิวสนิทกับเป้สนิทกับคนในวงสนิทกับน้องๆที่เขาอยู่ ในครอบครัวที่เขาทำเพลงกันนะคะ ก็แค่นั้นคือสังคมคืออยู่แค่นั้นไม่ได้รู้จักกับ คนที่อยู่ ที่เป็นอีกสังคมหนึ่งของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นคือหมิวก็ไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยคุยอะไรทั้งนั้น
เขาเล่า
ส่วนตัวทราบเหตุผลไหมว่าทำไมเขาถึงต้องออกมา
ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นหมิวขอไม่พูดถึงแล้วกันนะคะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจคือตั้งใจจะมาเคลียร์ในส่วนของตัวเองแค่นั้นถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมีผลกระทบถึงคนอื่นหรือว่าสร้างความไม่สบายใจให้คนอื่นหมิวขอไม่พูดดีกว่าค่ะ
ความรู้สึกอะไรที่ถูกตราหน้าเป็นมือที่สามเขา
<laughs> ก็อย่างที่บอกค่ะว่าหมิว ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าหมิวยอมรับชัดเจนว่าหมิวกับเป้เป็นเพื่อนกัน
แต่สังคมตีความไปแล้วว่าเราเป็น
เป็นเพื่อนกันชัดเจน หมิวไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้อะค่ะคือเข้าใจว่าเขาอาจจะตีความในสิ่งที่เขาเห็นแต่ว่าคนที่มารู้จักกันจริงๆคือเอาจริงๆเลยคือหมิวก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะพี่เป็นคนธรรมดาที่แบบหมิวไม่ใช่นางร้ายไม่ใช่นางเอกไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่คือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีเพื่อนเหมือนคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งพี่เข้าใจไหมคะ ใช่เพราะฉะนั้นคือแบบเราไปห้ามความคิดที่เขาจะมาตีความหรือว่าโดนชี้นำอะไรในสิ่งที่เขาเห็นอันนั้นเราหมิวห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องของอารมณ์หรืออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่หมิว ควบคุมได้หรือบอกได้ก็คือข้อเท็จจริงในส่วนของหมิวที่ถ้าคนฟังหรือว่าคนที่ดูก็อยากให้รับสารอีกด้านหนึ่งไปด้วยแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักเอาว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง
หลังจากนี้ล่ะระยะห่างกับเป้ล่ะ
อะไรนะคะ
เออ อย่างช่วงที่เราโพสต์อย่างเงี้ยมันมีคนเขาไปจับประเด็นเรื่องที่เราโพสต์อินสตาแกรมเกี่ยวกับการเหมือนเหน็บเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
คือเอาจริงๆนะคะคือในเรื่องที่แบบโพสต์คลิปโพสต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครเข้าไปดูใน
เออ
Facebook หมิวจะเห็นชัดมากเลยว่าหมิวไม่ได้โพสต์แบบทีละคลิปหรือ2คลิปอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยช่วงเวลาที่แบบเราไปถ่ายละครหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงว่างถูกไหมคะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าใครตาม
อืม
Fan Page เป็น Fan Page อะไรใครบ้างแต่ว่าเราก็อยู่ในสังคมโซเชียลของเราอะค่ะหมิวก็มีอะไรมาแล้วก็แชร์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 เสร็จปุ๊บมันเป็นไปได้เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยที่คลิปมันจะซ้ำกันอะ
อืม
มันก็มีคลิปที่มันซ้ำกันบ้างแต่คลิปที่มันไม่ซ้ำกันทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงเลย
กับที่เราถ้าคุณเป็นแฟนกับนักร้องดาราอะไรอย่างเงี้ยหลายคนจะจับประเด็นว่าเอ๊ะเราเป็นแฟนกับนักร้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนกับนักร้อง หมายถึงใคร
ไม่มีเลยค่ะไม่มีคือจริงๆแล้วประเด็นคือมันแบบมันเป็นเรื่องคือพี่เข้าใจไหมคะว่าใน Facebook อ่ะมันเป็นพื้นที่ที่แบบมันไม่เป็นทางการนะคะ
อืม
มันไม่ใช่อะไรที่แบบใครที่จะต้องมานั่งแบบว่า ต้องแบบมานั่งสุภาพหรือเรียบร้อยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือในนั้นเราก็เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ถูกไหมคะ
อืม อืม
เราอยากจะโพสอะไรเราอยากจะแบบอยากจะเล่นนู่นนี่อะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็โพสไปโดยที่แบบ บางทีเราไม่ได้โอเคมันอาจจะไปกระทบกระเทือนถึงจิตใจคนอื่นแต่ว่าหมิวไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเราไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ
หมิวคะอย่างที่
เหมือนเขาก็จับผิดว่าเราไปดูเสือโคร่งอะไรกับพี่เป้
เออ
แมว
อ๋อไอเรื่องนั้นใช่ค่ะเราไปจริงแต่ว่าเดี๋ยวเท้าความก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มที่บ้านหลังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มที่แบบเป็นในกลุ่มไลน์กันแล้วที่บ้านหลังนั้นก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน
อืม
เข้าใจไหมคะแล้วแบบเราก็เป็นแฟนคลับของเสือโคร่งอ่ะพี่เข้าใจไหมแล้วก็เอ้ยนี่เขามาแถวบ้านนี่หว่าอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นงานแบบมันเป็นแบบ มันเป็นการยากมากที่แบบว่าเราไปที่อื่นแล้วแบบจะเข้าไปถึงตัวเขาได้อ่ะ วันนั้นก็คือแบบเฮ้ยเขามาที่คาเฟ่นี้อะไรเงี้ยมาฝากเลี้ยงไว้ก็เลยแบบเฮ้ยไปกันไปกันวันนั้นคือที่มีตกลงกันคือหมิวแล้วก็มีน้องอีก2คนซึ่งหมิวไม่รู้ว่าตอนนั้นเป้มันทำอะไรอยู่หรือมันไปไหนอยู่เข้าใจไหมคะแล้วเขาอาจจะมีการแบบไปบอกกันนู่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งเป้ก็ไม่รู้ว่าหมิวจะไป อ่าฮะเราก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเสร็จปุ๊บแล้วหมิวก็เพิ่งไปรู้ว่าโอเคอ้าว มาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยพอรู้ว่าเอามาด้วยเหรอแบบตายละเดี๋ยว ต้องมันต้องมีคนเข้าใจผิดแบบนี้แน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราบริสุทธิ์ใจถ้าเกิดว่าหมิวไม่บริสุทธิ์ใจจริงหมิวกลับแล้วค่ะหมิวกลับแล้วแต่ว่าวันนั้นพยานรู้เห็นที่ร้านคาเฟ่นั้นอ่ะก็มีว่าหมิวไปกันหลายคนมากไม่ใช่ไปเฉพาะเป้สองคน
กับการโพสต์ข้อความนะคะหมิวที่บอกว่ามาที่หลังเลือกจะเป็นที่สองถึงเสียใจขนาดไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาเห่าหอนอันนี้คือแบบ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เออ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะอันนี้เป็นประเด็นของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจงใจมายุ่งกับ แฟนเพื่อนหมิว
เออ
อันนั้นคือจงใจชัดเจนเปิดตัวชัดเจนกล้าที่จะแบบประกาศตัวว่าฉันจะแย่ง
เออ
แค่นั้นค่ะแล้วมันเป็นช่วงจังหวะพอดีที่ ผู้ชายเขาไม่ได้สนใจ ผู้หญิงเขาก็เลยไปคร่ำครวญ ซึ่ง คนที่เป็นเพื่อนหมิวเนี่ยเขาเป็นแฟนกับคนผู้ชายคนนี้อยู่แล้ว เขาไม่ยุ่งอะไรอยู่แล้วค่ะเขาบอกหมิวบอกคือหมิว จะบอกยังไงหมิวเป็นคนใจกับเพื่อนอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะบอกเธอไม่ต้องยุ่งเรื่องพวกนี้เราจัดการเอง เราก็เลยไปจัดการเองโดยการที่แบบจริงๆไทม์ไลน์มันไม่เกี่ยวเลยอะค่ะไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเลยเพราะว่าหมิวไม่ไปยุ่งแบบหมิวไม่ไปยุ่งเรื่องของที่แบบ อะไรคะหมิวไม่ไปยุ่งเรื่องที่แบบอะไรที่มันจะทำให้มันกระทบกระเทือนคนที่เราไม่รู้จักอยู่แล้วอะ
หมิวกับ
ไม่เกี่ยว
การ
แล้วอย่างที่แก้มเหมือนออกมาโพสต์ในลักษณะที่แบบเหมือนปกป้องเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปในทำนอง
ก็ ค่ะก็เราจริงๆแล้วเราเข้าใจในความหวังดีของเพื่อนนะคะ แก้มก็คงแบบโพสต์ให้กำลังใจแต่เอาจริงๆหมิวขอเรื่องนี้เลยคือแบบหมิวไม่อยากจะดึงใครทั้งสิ้นให้เข้ามาไม่สบายใจหรือว่าให้เข้ามาเดือดร้อนแล้วก็มีปัญหากับเรื่องนี้อีกแล้วค่ะคือเรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้น ก็ขอให้มันจบที่หมิวคนสุดท้ายเพราะว่าวันนี้หมิวขอเลยว่าหมิวจะพูดเรื่องนี้ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายจะไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้อีก แล้ว
คิดว่าเรื่องมันจะจบจริงๆไหม
หมิวจบแล้วค่ะหมิวจบ เป้ก็แถลงข่าวก็จบทุกคนพร้อมที่จะจบหมดแล้วค่ะ
แต่แฟนเก่าเขาดูฝังใจว่าเป็นเรามาก
ก็อย่างที่บอกไปว่าหมิวไปห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะหมิวไปห้ามความคิดใครไม่ได้เพราะฉะนั้นเจตนาเราบริสุทธิ์ใจ เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
กับกรณีที่แฟนเขาแฟนเป้เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า เป้เขาไปยอมรับกับผู้ใหญ่คนนึง ว่าเขา อยู่กินกับผู้หญิงคนนึงอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้รักหลายคนก็มองว่าเป็นหมิว
ค่ะ เขาหมายถึงหมิวหรือเปล่าคะ
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคนนึงแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
ถ้าเป็นเรื่องของไปอยู่กินกับผู้หญิงคนนึงเอาจริงๆนะคะถ้ามันมีผู้หญิงคนนั้นจริงๆอ่ะหมิวก็มีโอกาสไปบ้านหลังนั้นบ้างแล้วก็เพื่อนๆในวงเขาก็ไปบ้านหลังนั้นกันบ่อยมากมันก็ต้องมีการแซวหรือว่ามีการแบบว่าอะไรกันแล้วแหละแล้วบางทีคือที่บ้านหลังนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเวลาเขากินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมารวมตัวกันที่หลังบ้านหมิวก็ต้องมีโอกาสได้เห็นบ้างแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นหมิวว่าคงไม่มีอะค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมีก็คงเห็น แล้วที่ทุกวันนี้ทุกคนเห็นคือเป็นผีบ้านผีเรือน <laughs> คือแบบมีแวบไปแวบมาอะไรอย่างเงี้ยมีแบบว่ามีใครๆพาเด็กมาเขาก็จะงอนบ้างโดดออกนอกหน้าต่างให้เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวตนจริงๆเป็นคนเนี่ยไม่มีใครเห็นนะคะถ้าเกิดมีใครเห็นก็คงเป็นข่าวหรือว่าเป็นแบบว่าอะไรไปนานแล้วอะค่ะ
เออ แต่เหมือนทางฝั่งของพิงเองเขาก็ดูแบบว่า ปักใจเชื่อแล้วก็การให้ คำแถลงข่าวของเป้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นความจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาแล้วกันค่ะเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาหมิวไม่เข้าไปยุ่งดีกว่าเพราะว่าหมิวเป็นคนนอกอ่ะ ก็ถ้ามันเป็นเรื่องอะไรก็ให้ปล่อยให้เขาไปเคลียร์กันเองดีกว่า
กลัวเขาจะมาแฉเพิ่มอะไรอย่างนี้ไหมคะ
<laughs> มันจะมีอะไรให้แฉค่ะก็หมิวก็ยอมรับไปตรงๆแล้วว่าหมิวกับเป้เป็นเพื่อนกันน่ะ แล้วเราก็ยืนยันเจตนารมณ์เราชัดเจนมากๆตอนนี้ว่าเราสองคนเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ
หลังจากนี้ราคาระยะห่างกับเป้
ห่างกับเป้อืม
หมิวบริสุทธิ์ใจอะค่ะก็คงยังเหมือนเดิมอะค่ะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาคุยหมิวก็คุยได้เหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆแล้วหมิวก็ ไม่ได้ซีเรียสกับการที่จะแบบว่า คุยกับเพศตรงข้ามโดยที่มันจะต้องเป็นในเชิงที่มันชู้สาวอะพี่เข้าใจไหม ถ้าใครเข้ามาในฐานะเพื่อนเราก็คุยได้ในฐานะเพื่อนจริงๆเพราะว่าหมิวไม่เคยถืออยู่แล้วค่ะว่าเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายหรือว่าเพื่อนเพศไหนหมิวให้ความสัมพันธ์หมิวให้ความเท่าเทียมกันหมดทุกคน
แล้วได้โทรปรึกษาเป้เรื่องนี้บ้างไหมคะ
ก็พอเกิดข่าวมันก็ต้องมีคุยอะค่ะพี่ว่าแบบอ้าวตกลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอโทษค่ะเขาขอโทษแล้วก็บอกว่าแบบ
ค่ะ
เรื่องมันก็เกิดที่เขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาจริงๆแล้วหมิวไม่ขอพูดถึงคนอื่นดีกว่าวันนี้ถ้าจะพูดคือพูดถึงในเรื่องของตัวหมิวเองดีกว่า
หมิวคะวันนี้ที่จะแถลงเป้ทราบไหมคะว่าเราจะแถลง
ไม่ได้แถลงนะคะวันนี้ไม่ได้แถลงนะคะแค่มาตอบข้อข้องใจที่แบบพี่ๆแบบว่ายังแบบสงสัยในส่วนของหมิวแค่นั้นเองอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเอาจริงๆ ถ้าหมิวไม่ออกมาพูดทุกคนก็จะเข้าใจผิดกันไปว่าหมิวยอมรับว่าหมิวเป็นมือที่3ซึ่งที่ออกมาพูดเนี่ยคือเรามาแสดงจุดยืนของเราชัดเจนว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันจริงๆ
แล้วได้มีโอกาสคุยกับอีกฝ่ายไหมคะฝ่ายหญิงอีกฝ่ายไหม
ไม่คุยค่ะไม่คุยเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่มีปัญหาอะไรกันที่จะต้องคุยอะค่ะไม่รู้ว่าจะคุยไปแล้วได้ประโยชน์อะไรแล้วก็ ไม่คุยก็ดีกว่าไม่พาดพิงถึงใครดีกว่า
มิวคะตอนนี้เรามีแฟนหรือยังคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะหลังจากเลิกกับพีทไปก็มีคนคุยอยู่ด้วยบ้าง
อืม
ยอมรับว่ามีคนคุยอยู่ด้วยบ้างแต่ว่า ไม่ได้คบกันหรือว่าเปิดตัวกันจริงจังเพราะว่าหมิวเป็นคนที่ต้องมั่นใจก่อน ว่าคนที่อยู่ข้างๆหมิวคนนั้นอะจะสามารถอยู่ข้างๆกันได้จริงๆถึงจะกล้าที่จะเปิดตัว
โอกาสล่ะคะกับเป้มันจะมีพัฒนาได้ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะตอนนี้ยังไม่รู้เลยจริงๆแต่ว่าเอาเป็นว่ายืนยันว่าตอนนี้เราสองคนเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่ว่าตอนต่อไปในอนาคตเนี่ยหมิวไม่รู้ค่ะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ว่ายืนยันว่าตอนนี้ณตอนนี้กับ2ปีที่แล้วยืนยันคำเดิมว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับฟังหนูบ้าง <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ
หมิวยืนก็ได้ค่ะหมิวยืน
ได้
อยู่ตรงนั้นเลยก็ได้
ถอยไปไหน โอเค